สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฮะ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มTeamนะ อ่ะ วันนี้บุญรอดดั้มTeam พามาเปิดบ่อใหม่ครับ ไม่ใช่ว่ามาขุดตอยางออกนะ มาขุดบ่อครับ ตรงเนี้ยเป็นสภาพที่ว่าเมื่อก่อนเป็นป่ายางครับ ทำการตัดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เจ้าของเขาอยากจะได้บ่อสักลูกหนึ่ง เอาไว้ใช้น้ำในการเกษตรครับ แต่ทีเนี้ยขุดไปมันเจอตอยางครับ ก็ต้องเอาออก จะตักเอาไปให้เขา เดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีก ว่าซื้อดินนะไม่ได้ซื้อตอยางนะ เสียเต้ยก็เลยต้องตักออกครับนี่ ตอยางเพียบเลย ทาไปก่อนครับทาให้พื้นมันเสมอไปก่อน ตรงนี้เป็นที่ลาดเอียงนะ มันจะลาดขึ้นเนินครับนี่ เนินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนู้นเลย ก็เลยจะต้องถากให้มันเสมอกันก่อน พอถากมาเสมอกันปุ๊บเบิร์มเท่ากัน คูสระก็ใส่ให้เท่ากันจะดูออกมาสวยงามครับ เนี่ย ช่วงนี้ใครซื้อดิน กับบุญรอดก็ได้โปรโมชั่นครับ ซื้อดินแถมรากครับ รากต้นยางครับ เนี่ยแหละ บางคนเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าอยากได้หน้าดินครับ บุญรอดกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อว่าเป็นหน้าดินของแท้ฮะ ก็เลยเอารากเนี่ยแหละผสมไปด้วย เขาจะได้เนี่ยเป็นหน้าดินของแท้ไหม จะหาว่าไม่ได้โกหกกัน ไอ้นี่เราก็เซลไปครับ มันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า มันเป็นสวนยางครับ มันก็เลยมีรากยางผมก็เลยแซวชาวบ้านไปว่าหน้าดินของแท้ไหมล่ะ มีรากไม้พร้อม ถ้าไม่ใช่หน้าดินไม่มีรากไม้นะเขาก็เลยพากันหัวฮะ อ่ะนี่พื้นที่ที่ขุดครับ อยู่ประมาณ สองงานกว่านะ นี่ฮะ นี่ทาเขาเป็นพื้นชั้นเดียวก่อน ทีนี้เราจะมองเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นเบิร์มนะตรงนี้เป็นคูสระนะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้เห็นค่ะ นี่ฮะต้องทาให้เท่ากันก่อนนะ นี่แหละ ขุดไปถึงจนถึงโพนนี่แหละหรือ จอมปลวกตรงนี้แหละครับนี่ ความยาวนะ นั่นที่พักของบุญรอดครับ ทีมงานบุญรอด เพิ่งย้ายมาเมื่อเช้านี่เอง รถมีวิ่งอยู่ห้าคันครับ บังลุยไปช่วย หกล้อดำกีนอยู่ยังไม่มาฮะ มาละ เสียตันดำสิ่งนี่บ่อของบุญรอดนี่ติดถนนเลยนะ นี่ที่เสียน้อยขี่มา ฝนตกมาก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหาครับอยู่ใกล้ๆติดกับถนน ตรงนู้นก็ทางอยู่แล้วทางเข้าสวนอยู่แล้วครับ เนี่ยแหละครับบ่อของบุญรอดเอาไว้เก็บไว้หน้าฝนครับ ไม่ยอมขุดสักทีเก็บไว้ฮะ เอาไว้ขุดหน้าฝนโดยเฉพาะนะครับบ่อลูกนี้ บางลุยไปช่วยหกล้อดั้มกีนะ ยังไม่มา วันนี้ก็เลยวิ่งห้าคัน ส่วนบักตอซูโม่ก็ ไปช่วยอีกทีมงานหนึ่งก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะครบเลยฮะ เต็มทีมเลยฮะเจ็ดคันหกล้อ นี่แถบนู้นก็มีบ่อนึงนะ แต่คนละเจ้า ไอ้นี่เจ้านี้ฮะเจ้านู้นเขาก็มีบ่อของเขา ทางนี้ก็อยากจะมีบ่อเหมือนกัน อ่ะออกตัวไปแล้วฮะ ชั้นล่างนี่รู้สึกว่าจะมีลูกรังด้วยนะ แต่เป็นลูกรังไม่หนาฮะ เดี๋ยวคอยดูดิว่าจะมีไหมเพราะว่าผมไปเดินสำรวจบ่อข้างๆอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ติดกันน่ะ มันมีเหมือนชั้นหินอยู่ฮะ ถ้ามีหนาก็ฟุกเลยเหมือนเจอบ่อขุมทรัพย์ จะได้เอาไปเก็บไว้บ้านสต็อกไว้ที่บ้าน ช่วงนี้ใครซื้อดินของบุญรอด ก็ได้ของแถมไปฮะรากยางครับ รากไม้ฮะ ไม่เป็นไรนะ บางทีบางคนก็ว่ามันเป็นเสมือนปุ๋ยอย่างดีนะ รากไม้นี่ ส่วนตอไม้นี่ก็คงต้องกองไว้นี่แหละให้เจ้าของเขาเผาไว้ ไม่มีใครเอาไปทำฟืนหรอกมั้ง เอาไว้อย่างนี้แหละฮะ สายร้อนมาแล้วฮะ วันนี้แยกเป็นสองที่นะสองหมู่บ้าน สามคันไปลงอีกหมู่บ้านหนึ่ง สองคันนี่ลงอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เสียน้อยเสียตันเสียทูนี่ ลงอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ส่วนสายร้อนกับเซมากุเตะนี่ลงอีกหมู่บ้านหนึ่ง จะไปหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเดียวก็ รอกันอีกครับ ก็เลยอ่ะ แบ่งๆกันไปครับสองหมู่บ้านเพราะว่าตรงนี้มันเปรียบเสมือนอยู่ใจกลางฮะ ใจกลางของสองหมู่บ้านครับ ไปแล้วฮะเสียน้อย ความลึกของบ่อนี้นะ ไม่อั้นอีกแล้ว เจ้าของบอกว่าเอาไปเลยฮะ มีปัญญาขุดลึกขุดไปเลย ขุดได้กี่เมตรขุดไปเลยฮะ เดี๋ยวก็ต้องคอยดูครับ ถามว่าจะเสร็จไหม ไม่เสร็จแล้วครับต้องไปเรื่อยๆบ่อนี้ มีที่ลงก็มาเอา ไม่มีก็ปล่อยไว้นี่แหละฮะ เพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยหมดแน่ หน้าฝนนี่งานก็จะเริ่มน้อยลงฮะ นี่ยังดีนะที่ว่าบ่อลูกนี้สระบ่อนี้ติดกับถนนครับเลยได้ขุดครับช่วงนี้เริ่มหายากแล้วนะ ที่ขุดของพื้นที่ของบุญรอดดั้มทีมอยู่นี่ โดยมากเขาทำไร่ทำนากันแล้ว เข้าไปเอากันไม่ได้ก็มีฮะทำนากันเยอะแล้วครับนี่มากันเป็นแถวอะแบ่งกันเป็นสองทีมครับสองสายแต่มาเอาที่เดียวกันดินแต่แบ่งกันลงคนละที่ฮะอ่ะไปจะเปิดหน้านี้ไปก่อนฮะเปิดแบบนี้แหละให้มันสุดบริเวณที่จะขุดบ่อก่อนฮะแล้วทีนี้ก็จะลงไปเอาอีกชั้นหนึ่งฮะนี่วนเอาเลยฮะอย่างเสียทูลมานี่วนเอาเลยพื้นที่กว้างอยู่แล้วก็เนินๆก็เป็นเนินๆทรายฮะอืมมากลับมารวมตัวกันอีกครั้งฮะทีมงานบุญรอดเมื่อตอนต้นเดือนนี่แยกย้ายกันไปไปวิ่งกันที่อื่นครับเพราะว่าบุญรอดก็ติดงานปากบ่อวิ่งติดวิ่งใกล้ๆพรุ่งนี้แหละครับครบทีมแน่ฮะไม่รู้ว่าดัมกีนจะมีงานต่อหรือเปล่ามีอีกไหมแต่ได้ข่าวว่ามีอยู่จะดึงบังลุยมาช่วยหรือว่าจะให้บังลุยไปช่วยดัมกีนก็ยังไม่รู้ฮะเดี๋ยวคิดดูก่อนวิ่งไปเลยครับพื้นมันแข็งอยู่แล้วครับไม่มีจม อ่ะ ออกตัวไปแล้ว เนี่ยครับให้เห็นแล้วครับว่าวันนี้บุญรอดมาเปิดบ่อใหม่ บ่อนี้ค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่ฮะ จะง่ายๆอยู่ ไม่เหมือนบ่อที่ลอกขี้โคลนด้วย ลึกด้วยชันด้วยนั่นโอ้โหยาก บ่อนี้ง่ายอยู่ฮะ นู่น หมุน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 กระตุกทรายฮะ สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยครับ ช่วยติดตามบุญรอดดั้มTeamด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบุญรอดดั้มTeamด้วยนะฮะ สวัสดีครับ